แพ้ report แน่กูบอกเลย แฟนนี่โอ้แฟนนี่ offlane ผมเจอบ่อยมากเลยโซนยุโรป เซิร์ฟยุโรป ไม่รู้เล่นอะไรไม่รู้ แฟนนี่ offlane <laughs> ได้ทำแพ้ report แน่กูบอก จริงๆแล้วกูซีออนเนี่ยเขาให้แฟนนีนะให้แฟนนีฝากให้ให้ buff แฟนนีนะแต่ว่าแฟนนีบอกว่าไม่เป็นไรกูจะไป offlane เออ คอยดู พวกนี้งงเลย คนในทีม งงเลยแฟนนี offlane เออเราดูเราดูจริงๆผมเจอบ่อยมากเลยในแฟนนี offlane เนี่ย อืมแต่ส่วนมากจะแพ้นะ แต่รอบนี้ไม่รู้สิ เราเจอชูครับ เราดูนี่เล่นได้หรือเปล่าแฟนนีเนี่ย ก็เจอนักยิงด้วย เขาบอกว่าเขา เอ็ม เอ็ม แฟนนี เอ็ม เอ็ม แฟนนีนักยิง โอเคได้ ชูหายวะ ชูหายไปไหน โอเคเขาหาย ผมกลัวเขามากจัง โอเคเดี๋ยวรอดอยู่เลนล่าง ผมต้องระวังด้วยนะครับว่า เพราะว่ามันต้อง มันต้องมีคนแก๊งอ่ะ เพราะเขาอาจจะมาแก๊งที่เลนเรา ถอยครับเอาผมจะเอาให้ได้ใช่ไหมโอ้โห ต้องมาเลย อ้าวหลุด เดี๋ยวรอด อ้าว double kill ตัวความป่าเราแล้วตายแล้ว ถอยครับ อืมจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม ไม่ไหวไหว มึงจะดูที่แฟนนี้เล่นได้หรือเปล่า จริงๆผมเจอบ่อยนะแฟนนี้คือเขาเล่น offlane เว้ย แล้วทีนี้เอา เอากำจัดเข้ามาไม่ได้เอาตามล่าเข้ามา และตัวอื่นมาฟาร์มเว้ย ตายครับโหเลือดแค่นี้ ตายก็บอกเลยตายบอกเลยตาย เลือดนิดเดียวของชอบ แต่ว่าไม่ได้เมื่อกี้ เซอร์ซีได้ ชูมาแล้ว ชูน่าจะรู้ว่าเราไม่มี ulti ไม่มี ulti ก็พยายามเคลียร์เลนครับผม คอยพยายามดู step ของชูด้วยมึงจะเอา stun ให้ได้ดูสิ เห็นไหม เราต้องรู้ step ของชูอืมมาเลยมาเลยมึงจะเอาโอเค ได้นะจะเอาได้นะ อืม flicker เอ้ยมีตัวมาใจเย็นนะเพื่อน สวย ตายนะตายนะ โอเคใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องรีบครับใจเย็น มันจะเอาผมให้ได้ใช่ไหม โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคใจเย็นนะ เฮ้ยมีตัวมา อืมอืมอืมโอ้ยโอ้โหไม่ทัน flicker สวย ดูที่แฟนนี้โดน นี่ชูเป็น สวยครับแฟนนี้ ตายนะไซคอบ เจ็บนะตาย <laughs> skill สอง skill สองของไซคอบมันเจ็บมากเลยนะ skill สองของไซคอบเจ็บมากเลย แล้วก็ฝั่งฝั่งตรงข้ามเอาฮีโร่ชูชูเป็นอีกอีกหนึ่งฮีโร่ที่ สามารถแก้ทางแฟนนี้ได้นะ ฝั่งตรงข้ามเล่นเล่นดีด้วย เอาชูมาแก้ทางแฟนนี้ โอเค ฝั่งตรงข้ามเป็น เป็นอะไรวะ เอาวารัสมาเป็นแท้งเหรอไม่รู้ได้หรือเปล่า มาชูมาเลยชู อืมอืม skill สองมันหลบได้เหรอ เอาให้ได้จะเอาให้ได้ <laughs> ถ้าไม่ตายโดนนะอืมอาโกต่อแล้ว อืมมาแล้วมาแล้ว flicker ครับ flicker ดีครับโอ้หลบได้ มัน flicker ด้วยมันก็ flicker เหมือนกันไง ตีว่าวด้วย โอเคครับไม่มีตัวมา ตัวหายครับพยายามจะเปลี่ยนชุดเล็กครับตัวหาย โอเคก็เลยโอเคเดี๋ยวเรา อยู่ตรงนี้มันก็ได้ตังค์นะดูดิตังค์เพิ่มมา เก้าสิบ เก้าสิบหกเห็นไหมมันได้ตังค์ด้วยอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ใกล้ๆป้อม โอเคชูมา โอเคชูเคลียร์เลนครับ <laughs> ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เคลียร์เลน ผมจะไม่เคลียร์เลนเนี่ย แต่ชูเขาเคลียร์เลนให้ผม <laughs> โอเคไม่เป็นไร โอเค คือประเด็นเล่นเต่า สวยเพนี้ฆ่าได้ นันติมันจะดูดเลือดแรงมาเลยผมไม่อยากกลับบ้านอ่ะ ไม่อยากกลับบ้านแชนติแม่งเลย เพราะว่าเราเคลียร์เลนก็บอกครับไม่ไม่อยากจะฆ่าชูชูมันฆ่ายากอยู่แล้ว เดี๋ยวมันนามโคตรไวมันนามหมดโคตรไว ศัตรูหายครับพยายามจะเปลี่ยนชุดเล็กครับศัตรูหาย โอเคก็เลยโอเคเดี๋ยวเรา อยู่ตรงนี้มันก็ได้ตังค์นะดูดิตังค์เพิ่มมา เก้าสิบ เก้าสิบหกเห็นไหมมันได้ตังค์ด้วยอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ใกล้ๆป้อม โอเคชูมา โอเคชูเคลียร์เลนครับ <laughs> ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เคลียร์เลน ผมจะไม่เคลียร์เลนเนี่ย แต่ชูเขาเคลียร์เลนให้ผม <laughs> โอเคไม่เป็นไร โอเค คือประเด็นเล่นเต่า สวยเพนี้ฆ่าได้ นันติมันจะดูดเลือดแรงมาเลยผมไม่อยากกลับบ้านอ่ะ ไม่อยากกลับบ้านแชนติแม่งเลย เพราะว่าเราเคลียร์เลนก็บอกครับไม่ไม่อยากจะฆ่าชูชูมันฆ่ายากอยู่แล้ว เดี๋ยวมันนามโคตรไวมันนามหมดโคตรไว เฉียบ เลนกลางมีปัญหาเหมือนจะมีปัญหาเลนกลางชูไปเราก็ต้องไปครับ เหมือนจะมีปัญหา โอ้ตาย นิดเดียวนิดเดียวโอ้ยโอ้โดนสโลว์ มาดิโอ้โอ้เจ็บมาก skill สอง มาได้ดูดเลือดมาได้ดูดเลือดมาได้ มาได้ดูดเลือดมาได้อ๋อตายตาย ตาย เวลาเปิด ulti มันดูดเลือดดูดเลือดแรงนะ ข้างหน้าเนี่ย โอเค พยายามกลับไปที่เลนของเราต่อเพื่อเคลียร์เลนครับ ใหม่แล้วมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาให้ได้ไหม โอเคถ้าไม่ตายตากูต่อนะ อืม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  ไม่เอาดีกว่าถอยกลับบ้านมานาหมดครับ ไปเอามานา ได้ไหมได้ไหมกูซิออน เรียบร้อย เอาช่วยเพื่อนหน่อย อืมเชียร์ไทยโอ้โหไทยเกียว เสียดายกันตีเสียดาย flicker เลยโอ้ยมีตัวมา มอสโคปมอสโคปเฮ้ มอสโคปมา โอเคโอเค สวย ถอยถอยถอยไม่เอาผมไม่เอามันนาหมด มันนาใช้โคตรเยอะเลย มารัดแทงว่ะ <laughs> เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ เฟนนีสายดันป้อมครับผมว่า offlane เขาเล่นอย่างนี้แหละเฟนนีสายดันป้อม แต่ค่าไปสี่เลยว่ะ เยอะเหมือนกัน อืม โดดแม่งเนี่ย โดดแม่ง ไม่โดดอ่ะ <laughs> ผมไล่เขาเอง ก็เสียดายติแต่ไม่เป็นไรครับ คูดาวเอาคูดาวมันคูดาวช้านี่หว่า โอเคครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชูหายชูหาย ชูหายครับหลบอยู่ในป่าก่อนครับชูหาย โอเค ชูอยู่ไหนวะชู โอเคชูอยู่นี่ คู่กรณีของเรา <laughs> ยืนยืนเลนนะชูกับเรานี่ต้องยืนเลนถ้าชูไปเราก็ไปถ้าชูไม่ไปตายครับมันตี อืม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 มาดิ อืมจะเอาใช่ไหม อืมมันติแม่งก่อนเลยอืมตายครับ บอกเลยตายครับ เวลาเราอยู่ในอันเตีย มันจะเพิ่มเกราะให้ด้วย ถ้าชูเราโดนเตะเราโดนชูเตะในอันติของเราเนี่ย มันจะเพิ่มเกราะ damage ลดลด damage ของชูช่วยเขา โกซิออนโดนนะมาดิตายนะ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  ได้เรียบร้อยครับอุ้ยโดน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 ฟันเจียโอ้ สวยแค่นี้สวย อ่ากับตาย
For the people, I shall never back down.
เราต้องข้ามเดียรอดฟาร์มป่า น่าเบ็ดแรงมากเลยเดียรอดเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาฟาร์มป่ามันก็ไม่มี skill หนีเลยเดียรอดไม่มี skill หนี โอเคเดียรอดอยู่เลนบน เปิดป่าครับจริงๆหนึ่งต่อหนึ่งผมสู้ไม่ไหวนะเดียรอดแต่ถ้าสองตัวอ่าได้กูมีเพื่อน เรียบร้อยครับโอ้ยมีตัวมา โดน stun ว่ะ ดีนะที่ มีเซอร์ซี่ด้วย ไม่งั้นผมตายแน่โดน stun ของ มอสโคฟ ตายไหม เรียบร้อยครับ แต่เราเล่นดี เหมือนจะชนะนะเหมือนจะชนะ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจที่แฟนนี offlane นะ แต่เหมือนจะชนะเออไม่อะไรไม่อะไรไหม
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
เลนกลางเลนล่างเลนกลางมีปัญหาวะเลนหลอด ได้ไหม อุ้ยไม่ตายว่ะ มอสโกครับ skill หนึ่ง flicker นี่ อืมอุ้ยโดนเตะ หนีครับหนี มันดูดเลือดแรงเว้ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เวลาเปิด ulti ใช้มันดูดเลือดแรงมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวถอยถอยโอ้มีมีตัวมาโอ้ชิบหายแล้ว สวย สวยเชี่ย ได้อยู่เอาหวาได้อยู่ เพลงนี้ได้อยู่โอเคยอมแพ้แล้ว เล่นได้เล่นได้เว้ยอ๋อมันได้ buff นี่หว่าเออมันขอ
Will defend the Moniyan Empire.
ไปบนครับเราได้หลอดทีมเราได้หลอด อืมถ้าเพนนี้ได้ buff มันจะโหดเลยนะ คือเขากลัวไงเวลาเอาแฟนนีฟาร์มป่าเนี่ย เขากลัวฟาร์มตรงฟาร์ม ฝั่งตรงข้ามจะมาแย่ง buff เขาก็เลยเอาแฟนนี offlane และทีนี้ให้ กูซิออนเป็นตัวฟาร์มป่า เออ พอท้ายเกมเนี่ยแฟนนีกูซิออนให้ buff ที่แฟนนีเลย กูซิออนปล่อย buff ให้แฟนนี อืมแฟนนีจะได้บินสบาย เออมันเล่นอย่างนี้เว้ย เออเพราะว่าต้นเกมเนี่ยแน่นอนมันต้องมี ฮีโร่มากวน buff แน่นอน แฟนนีก็เลยไป offlane <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อืมมาที่ stun ไปก่อน อุ้ยโดน ตีป้อมดีกว่า สวยครับอุ้ยโดน stun มีตัวมา สวยไทเกียว อืมนี่เขาดีมีไทมีไทเกียว มันถ่ายได้ไทเกียว
Your team
สวยครับตีป้อมครับการชนะการตีป้อม
I will find you, my
เอ้ยมีตัวมา
brother. Your team destroyed a turret.
ผมว่าบารัสมันมันมันไม่เหมาะนะที่เอามามาเป็นแทงเนี่ย
Your team destroyed
อันติของมันหลุดได้อะเวลามันสตันเลย โอ้ยตายตายพี่อ่อนเรียบร้อยโอ้โห damage damage เซอร์ซี มาเนี่ยมาเนี่ยแทงเหรอตัวใหญ่เหรอ สี่ตัวนะพอกูสี่ตัวนะ <laughs> ตีป้อมการชนะอยู่ตีป้อม เฮ้ยได้อยู่อ่ะเฟนนี้ได้อยู่เฟนนี้ offlane อ้าวยอมแพ้เลย <laughs> ได้อยู่เฟนนี้ offlane นะ เออก่อนเกณฑ์หัวร้อนมากเลย ผมก็งงเหมือนกันจะเอา offlane เหรอ เออ ก็ได้อยู่ คือผมว่าเขากลัวแน่เลยกลัวว่า ต้นเกมต้นเกมอ่ะจะมีคนมาแย่ง buff เขาก็เลยไป offlane ซะเลย พอท้ายเกมพอท้ายเกมเนี่ย กูซิออนก็ยก buff ให้แฟนนีเลยเออได้อยู่เออ โอ วี พี ว่ะ มาว่ะ ได้อยู่ไอ้แฟนนี offlane